การกลับมาของนักเตะระดับตำนานทั้ง 13 คนว่ะโรนัลดินโญ่ ริโอเฟอร์ดินานด์นี่คือบรรดานักเตะในตำนานนะครับผมมีปีเตอร์ชไมเคิลแกรี่เนวิลเทเซเก้ที่เหลือก็ตามนี่เลยขี้เกียจอ่านแล้วถามว่าผมอยากได้ใครเหรอโรนัลดินโญ่เลย <laughs> อยากได้พี่ดาวครับผมปีเตอร์ชไมเคิลที่ผมเห็นมีคนเปิดได้ในกลุ่มนะกลับเข้ามาอยู่ในเกมนะครับตอนนี้นี่คือทีมของ ArmMear นะปัจจุบันนะแล้วก็เพิ่มท่านมหาเทพนะครับยินดีต้อนรับนะครับมหาเทพบราซิลองค์ใหม่นะของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ท่านมหาเทพไทสันท่านเล่น CAM นะครับแต่พอดีว่ามีลินการ์ดไงก็เลยต้องหลีกทางนะครับส่วนบ็อกบาร์นี่ผมลงโทษเพราะว่าเล่นไม่ได้เรื่องนะก็เลยให้ไปเล่นแบ็กซ้ายนี่มันมีนักเตะปีใหม่เข้าด้วยนะครับผม MOG นะครับ Moment of Glory เฮ้ยทำไมราคาเปิดตัวเชียร์เลอร์แพงอย่างวะ หรือเชียร์เลอร์เก่งสุดหรือปีนี้เหรอหรือไง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันหลีกเลี่ยงพวกไบอันลาวดูไปนะ เข็ดและเบื่อจริงๆเลย อานีเทเซเก้นะครับผม ตำนานใหม่นะครับแล้วก็มีเอสเซียงด้วยนะแล้วก็เวลอนนะครับ นี่มันวัยรุ่นเจแปน โอ้โห ไม่ใช่ว่ามานะ <laughs> ถ้ามาก็จะเอาเข้าทีมนะครับผมไม่ขายแน่นอนนะฮะโรนัลดินโญ่ มีคนรับซื้อด้วยว่ะ บวก3ไหมนะ 80,000 ล้านใครจะขายมึงวะเนี่ย ร้อยเปิดได้ก่อนแล้วกันผู้ติดตาม ArmMear อยากได้ไอคอนคนไหนพิมพ์กันมาเลยตอนนี้ใครพิมพ์มาขอให้ได้นะจ๊ะขอให้ได้ไอคอนใหม่ No ไบอันเราดู <laughs> ไม่เอาคลิปที่แล้วกูได้ไทสัน คลิปนี้ขอดีๆหน่อยครับ GM มาเลยครับ ไอคอนแพ็คใบแรก ตำนานใหม่
ว้าว ว้าว
CDM
ว้าว
เวียร่าเหรอ มาเกเลเล่ 7,000 ล้านโอ้โห มาเกเลเล่ครับผมโอ้ได้ตำนานเชลซีนะครับ และนี่ถือว่าติด XI ทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกตลอดกาลของผมด้วยนะโค้ชมาเกเลเล่นะครับผมให้เฉือนเอาชนะกองเต้เพราะว่าผมจำตอนที่ดูมาเกเลเล่ได้ตอนนั้นยังแบบว่าเป็นเด็กกระโปรงอยู่คือมันเป็นความรู้สึกที่ชอบมากกว่ากองเต้อะมันเป็นความรู้สึกแบบว้าวเพิ่งเคยเห็นกลางรับที่แบบเก่งขนาดเนี้ยนั่นแหละนะครับประมาณนี้ใบสุดท้ายครับโอ้ยกูตื่นเต้นจังเลยว่ะ เฮ้ยขอไอคอนใหม่เลยดิ ขอไอคอนใหม่เลยได้ไหมเนี่ย FW MF 1ใบ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาลินการ์ดก่อนมาเลยเว้ย เมสซี่ลินการ์ดดินโยด้วยพลานุภาพแห่งเจสซี่ลินการ์ดจงนำโรนัลดินโย มาอยู่ใน ID ของ ArmMear ไปเลยปิดตาก่อนขอตัวดีๆหน่อยครับ
Beans, beans, beans.
เฮ้ยมายังวะ
I said what? I said bean, bean, bean.
ได้ตัวอะไรทุกคนผมได้ตัวอะไรครับ
Bean, bean, bean.
โรนัลดินโญ่ใช่ไหม
Bean, bean, bean. Bean, bean, bean.
โอ้โหโซกาเตสไปลินการ์ดมึงไปเลย โอ้โหอะไรวันนี้ CAM โซกาเตส โอ้โหไอ้เหี้ยมันบราซิลเหมือนกันบราซิลวิ่งอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้ผมเปิดได้นักเตะบราซิลบ่อยจังวะกินน้ำแป๊บนึง เบื่อวะ โอ้โห แม่งบราซิลวิ่งจริงเนี่ย อะไรวันนี้เอากู ปวดหัวเลยปวดหัวเลย ได้โซกาเตสกับโค้ชมาเกเลเล่นะครับโซกาเตสเนี่ยผมน่าจะขายนะ เอ้ยส่วนมาเกเลเล่ เก็บไว้เล่นดีกว่าวะ อยากเล่นมาเกเล่ไปไทสัน ไทสันบอกกูหมดประโยชน์ เอาโค้ชมาเกเลเล่เก็บไว้ดีกว่านะครับ ส่วนโซกาเตสผมน่าจะขายนะมีคนขายบอกว่า เฮ้ยมีคนต้องการด้วยว่ะโอเคงั้นไม่ขายครับยิง <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เมสซี่ผมยังไม่ทันได้ขายเลยว่ะหุยเดี๋ยวผมรีวิวเมสซี่ดีกว่าไหมใครอยากให้รีวิวเมสซี่กดไลค์มาเยอะๆนะครับฝากกดติดตามด้วย ส่วนสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมา เล่นกิจกรรมนะครับ The Final Countdown นะตามล่านักเตะ MOG กันไปลาบ๊ายบายจุ๊บๆยังไม่ได้ตัวแพงๆสักที